เนี่ย
ใช่รถเข็นสำคัญค่ะ
โอ้รถเข็นก็เลยไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหม
ค่ะพังค่ะ
โอ้เอาไปสักคันหนึ่งแล้วไปให้ใครก็แล้วแต่นะยกให้คันหนึ่งพี่โอเอามาคันหนึ่งแล้ว
พังแล้ว ค่ะค่ะ
นะ
เออ
เผื่อแล้วแต่คุณเกศจะไปให้ใคร
ค่ะ
นะเอาใหม่ๆเลยนี่
อย่างนี้ค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหม
ค่ะ
สวยงาม
ค่ะ
นะฟาซิแคร์ นี่เอาเกรดนี้มาให้เลยแล้วแต่คุณเกศจะไปให้ใครนะเพราะว่ามีต้อง6 คน
ค่ะ ค่ะโอ้โห ค่ะ หกคน
6 คน
ค่ะ
เหรอ
หกคน
เอางั้นมาอีกคันหนึ่งเผื่อเขาจะเป็นเพื่อนมีผู้โชคดี2 คนเอาพี่โอมาอีกคันหนึ่ง
ค่ะ
นะเอา นะเอามาอีกคันหนึ่ง
อ่ะ
นะมี6 คน
ค่ะ
2 คันเพราะมันก็ต้องมีผู้ที่ไม่ได้ใช่ไหม
แบ่งกันแบ่งกันนั่งก็ได้ค่ะ
เอาแบ่งกันนั่งเหรอ ถ้างั้นเอาอีกคันดีกว่า
อุ้ย
เอาเป็น3เอาเป็น3
แบ่งสาม
แบ่ง3 พอ
ผัดกันนั่ง
ผัดกัน
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
แบ่ง 3แบ่ง3
เออ
หรือจะเอา6 คัน เอามา6 คัน
ออกคัน
เอามา6 คันเลย ไม่มีผู้ผิดหวังแล้วจากวันนี้ไป
ไม่
นะ
ไม่ต้องแย่งกันแล้วทั้งนั้นค่ะไม่
ไม่ต้องแย่งไม่ต้องอะไรเลยเอาขึ้นมาเลย นะเอาเลย
เออ
อันนี้เรามาจากของฟาซิแคร์ เอาเกรดนี้มาให้เขาเป็นบริษัทที่นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายอันนี้ทางการแพทย์เลยนะอันนี้คือถูกต้องเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆเช่นเตียงผู้ป่วยวีลแชร์ต่างๆเหล่านี้นะแล้วก็มีอีกหลายแบบด้วยนะมีไม้เท้าเก้าอี้อาบน้ำสินค้าอื่นเยอะๆก็ฟาซิแคร์นี่แหละ
อ๋อค่ะ ค่ะ
นี่เอามาให้
โอ้ ชอบไหมน้อง
ชอบครับ
ขอบคุณครับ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 เข้าใจหัวใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้คนอื่นอาจจะเห็นว่าทั่วไป
ๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่เมื่อเราเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
นะ แล้วก็มีใหม่ๆมันก็จะมีพลังแล้วก็จะได้ไปทำงานเพราะว่างานหนักๆทั้งนั้นเลย และงานที่จะต้องดูแลแล้วลูกค้าจะเข้ามาเยอะ
ค่ะ
เยอะครับเยอะ
คนไทยใจดี จะบ่นไหมถ้าทำไม่ทัน
ไม่บ่นครับ
ไม่
ไม่
ไม่บ่น
บ่นครับ
บ่นครับเหนื่อยจะบ่นไหม
ไม่
ไม่ไม่ครับ
ไม่
โอ้เราจะเป็นพลังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนอื่นด้วยวันนี้ก็ถือว่ามากมายมหาศาลอีกครั้งหนึ่งนะฮะมูลนิธิ Workpoint ปันสุขวันนี้ 110,000
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะเพื่อส่งพลังให้กับกลุ่มอย่างนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ท้อไม่ถอยเอาล่ะมาถึงทางด้านนี้เดี๋ยวทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเราก็มีพลังตามสติปัญญาของเราปัญญาปันสุข
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือของปันสุขทั้งหมดที่วันนี้คุณเกตต้องเอากลับไปให้ได้ครับ ซึ่งภารกิจที่จะมาท้าทายเธอนั้นจะเป็นอะไรช่วงหน้า